เดือดสุดๆจอมขวัญทวิตข้อความเดือดรัวๆวอนรัฐบาลแก้ปัญหามลพิษฝุ่น PM 2.5 ครับ ก็หลังจากที่พี่น้องชาวกรุงเทพและปริมณฑลประสบปัญหาฝุ่น PM 2.5 นะครับมาอย่างต่อเนื่องเลยหลายสัปดาห์จนหลายคนนะครับต้องหาหน้ากากป้องกันฝุ่นเพราะว่าระดับของฝุ่น PM 2.5 ในขณะนี้ในหลายพื้นที่ยังส่งผลกระทบกับสุขภาพอยู่เลยครับและยังมีคนดังในวงการบันเทิงและประชาชนคนธรรมดาครับที่ทยอยกันออกมาโพสต์ถึงผลกระทบจากฝุ่น PM 2.5 บางคนก็มีเลือดกำเดาไหลบางคนก็ไอเป็นเลือดและบางคนครับถึงขั้นถุงลมโป่งพองกันเลยทีเดียวครับหลอดลมนะครับเพื่อนๆขออภัยด้วยล่าสุดนะครับสำหรับผู้ประกาศข่าวชื่อดังอย่างจอมขวัญ หลาวเพ็ชร์ก็ได้ออกมาทวิตข้อความรัวๆนะครับเกี่ยวกับปัญหามลภาวะทางอากาศที่ยังคงวิกฤตอยู่ทุกวันนี้โดยมีข้อความว่า นี่ถ้าไม่มีเงินยากจนมีหนี้สินต้องทำมาหากินจะย่างหมูปิ้งขายไก่ข้างทางก็โดนด่าบอกสร้างมลพิษแต่ที่ต้องส่งดอกเบี้ยซื้อข้าวกินส่งลูกเรียนแต่ละวันนี่ชีวิตมันหยุดหนีฝุ่นได้สินะไม่อยากดมฝุ่นมันหยุดอยู่บ้านได้สินะ นี่ต้องขวนขวายหาข้อมูลเอาเองว่าตกลงฝุ่นอันตรายนี้มันอยู่ระดับไหนกันแน่โดยที่ข้อมูลทางการของหน่วยงานรัฐใช้การไม่ได้จริงงี้เหรอ นี่ต้องตะเกียกตะกายหาหน้ากากติดแอร์ที่บ้านจ่ายเงินซื้อเครื่องฟอกอากาศเอาเองจนกว่าฝุ่นจะถูกลมพัดไปเองงี้ ก็นั่นแหละครับนี่โอ้โหเธอได้ทวิตข้อความรัวๆเลยนะครับผมว่าเธอคงแบบจะอัดอั้นมา กับเรื่องของฝุ่นมากมายจริงๆครับแต่ก็ยังว่าเนาะก็ถึงกับมีคนน่ะ ได้รับผลกระทบจากฝุ่น PM 2.5 นี้ถึงขั้นไอเป็นเลือดอย่างเงี้ยเลือดกำเดาไหลอย่างเงี้ยเพื่อนๆลองคิดดูดิบางคนเนี่ยหลอดลมโป่งพองอย่างเงี้ยเพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่าคนที่อยู่กรุงเทพเขาจะรู้สึกยังไงและถ้าหากใครที่อยู่กรุงเทพอยู่แล้วฟังคลิปนี้อยู่ครับอยากจะถามเพื่อนๆครับ รู้สึกยังไงบ้างกับมลพิษฝุ่นขนาดนี้ครับ ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้เลยนะ นี่ครับ ก็โอ้โหนะครับผมมาอ่านกันต่อครับ โดยผู้ประกาศข่าวสาวนั้นยังรู้สึกเป็นห่วงพี่น้องประชาชนที่ฐานะไม่ค่อยสู้ดีนักที่ต้องประสบปัญหากับพวกนี้แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะบางทีอาชีพพ่อค้าแม่ขายก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ว่าสร้างมลพิษเรียกได้ว่าเดือดสุดๆเลยจ้า งานนี้นะครับก็มีคนในวงการบันเทิงหลายคนออกมาวอนให้รัฐบาลนั้นเร่งแก้ไขปัญหาเตรียมแผนที่จะต้องเผชิญกับวิกฤตในช่วงนี้ให้กับประชาชนโดยด่วนเลยจ้ะนะนั่นแหละครับเพื่อนๆ และนี่ก็คือคุณจอมขวัญนะครับผู้ประกาศข่าวชื่อดังของไทยรัฐเลยนะครับเท่าที่ผมทราบมาเนาะ นี่ครับก็คือเป็นคนดังในวงการบันเทิงนั่นแหละครับเพื่อนๆเพื่อนๆครับแล้วเพื่อนๆคิดยังไงนะฮะก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะ ว่าเฮ้ย รัฐบาลเขาเอาอะไรนะเครื่องฉีดน้ำฉีดเข้าไปใช่ไหมล่ะ ฝนเทียมก็มาใช่ไหมล่ะเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับอ่ะสุดท้ายครับสุดท้ายวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลจากสยามไม่ใช่ socialnews teenee .com นะครับผมขอไปครับลิงก์ข่าวนี้จะอยู่ในรายละเอียดของวิดีโอนะครับผมมีอะไรก็กดไลค์ให้กันด้วยนะหากอะไรผิดพลาดก็คอมเมนต์บอกกันมาได้แต่อย่ากด dislike เปลี่ยนเป็นกดไลค์ให้กำลังใจกันแทนนะครับขอบพระคุณครับ